ขอกราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็ห่างหายไปเป็นเวลายาวนานกับ Minecraft กันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดศูนย์จุดห้าสิบห้า เพราะ เพราะผมจะมารีวิว add-on สัตว์ รอแป๊บนึงนะ ไอ้ยี่อะไรดี โอเค วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิว add-on Titan กันนะคะทุกๆคน รอแป๊บนึง เสียงกูชัดไหม เพราะผมเนี่ยเพิ่งซื้อ ซื้อสาย โอ ที จี แล้วก็ไออะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ผมก็มี add-on ตั้งสิบเอ็ดมี T-Rex add-on add-on ไดโนเสาร์ อืม มี Nether Form add-on อันเนี้ยเนี่ย อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย Nether อะไรสักอย่างเนี่ย เราหา add-on Titan แป๊บหนึ่งนี่ไง ใครอยากให้เอ็นเอ็น add-on เอส ซี พี Evolution สอง ชอบเรียกแบบเนี้ย ถึงแม้จะไม่ถูกแต่ก็ Evolution หรือเปล่าหรืออาจจะ อาจจะถูก โอเค ใคร อยากให้ผม รีวิว add-on อะไรก็ตอบมาได้เลยนะ ทางช่องคอมเมนต์ ใครไม่ตอบกูเสยข้างปาก หรือไม่กูก็เอาแมงมุมไปปล่อยบ้าน ใครไม่กลัวแมงมุมช่างไอ้จัดเอาไปสาบแทน ถ้าใครไม่กลัวอีก ผม มันต้องเอาจระเข้ไปปล่อยบ้านแหละ มา มาเริ่มได้ มา อ่างหายไปยาวนานกับ Minecraft ช่วงนี้ก็จะทำแต่ ดี ซี สอง ซึ่งก็ ซึ่งก็ยังไม่มีอะไรที่มัน เอิ่มคืบหน้าไปกว่านี้เลย ถึงแม้จะได้คนดู สิบเอ็ด คน แล้วก็ทำบอกไว้ว่าถ้าครบ สิบสอง คน ไม่ใช่ถ้าครบ หนึ่งร้อย คนเมื่อไหร่แล้ว จะ จะทำการเอิ่ม อืม เออจะ เออจะทำตัวละครแจกนะฮะ นี่ก็รอไป รอไป เอ้ยรีบเปิดโหมด โอ ที จี เสียงไม่ชัดมาตั้งนาน ไอ้ชิปกับเดี๋ยวเว้ย มา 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 มาเริ่ม มาเปิดโหมด โอ ที จี ก่อนทุกคน ทุกคนจะได้เสียงผมสักที เปิดโหมด โอ ที จี แล้ว มา มาเริ่มกันเลยนะไอ้พวกตาถูด ใครอยากให้ผมซื้อใจเก็บมาเล่นบ้างฮะ เป็นอะไรเนี่ย อืม เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ อีดอกสิริ อ่า นี่ฮะ คือ add-on ใช่กัน เริ่มตัวแรกกันเลยฟิโอฟิต ไอเดอร์โกเลม อืม วันนี้จะมารีวิว addon Titan กันนะ ไอเชียนี่ไม่ใช่ไททัน มา โอเค มา เริ่มได้ เริ่ม creeper กัน โอ้ย creeper กูตก โอ้ย creeper ไม่เป็นไร มา skeleton ต่อเลยอี snowman ต่อ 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 แล้วก็ ต่อ โอ้ my god ปรับให้เป็นตอนเช้าก่อน เอาแค่เซตนี้ก่อน อี พี หนึ่ง ไม่ใช่ อี พี สอง เขาจะบอก ว้าว โอ้โห ทำไม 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 creeper มันถึงตัวเล็กแบบนี้ ดู ดู Ender Colossus สิ ยังตัวใหญ่กว่าอีก อีแซด รู้สึกไม่ดี อืม ให้จะเสร็จสักทีเนี่ย กูรอมึงอยู่ <laughs> creeper Titan เสร็จ creeper Titan ทำไมมันเสร็จก่อนใครเลยวะ โอ้โห กูเริ่มเห็นหน้า โอ้โห มีตัวที่สองมาต่อแล้วจ้า ตัวที่สาม ตัวที่สี่ โอเค เริ่ม โอ้ ไอ creeper โอ้ การปล่อย creeper เนี่ย เออไอ creeper มันหายไปไหนเนี่ย น่าจะมาทางนี้แหละ เดี๋ยวนะ กูขอกลับไปดูการต่อสู้ที่ดุเดือดก่อน โอ้โห โอ้โห ซัดกัน นัวเนียเลย Iron Golem Titan ก็ ใช้ได้ เดี๋ยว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  มันน่าจะมีใช้ ต่อสู้กันอยู่บ้างแหละไอ้สัตว์ โอ้โห ดูตรงนู้นสู้กันสิไอ้สัตว์ ดีนะกูหลบฟ้าผ่าทัน โอ้ย กูหลบฟ้าผ่าทันเว้ย จะมีใครตายก่อนหรือเปล่าเนี่ยไอ้สัตว์ ทำไม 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 snow golem มาถึงนิ่งแบบนี้ ฮะ ใช้เวลาไม่กี่นาที ว้าว ระเบิด อะไรของมึงเนี่ย skeleton ทำไมเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย มึงมาเล่นเหี้ยอะไรตรงนี้คนเดียวเนี่ย แม่งดูไฟกันใหญ่เลย เอา แล้วไอ้ iron golem หายไปไหนอย่าบอกว่าตาย โอ้โห ซอมบี้ไททัน ซอมบี้ไททันเลือดแทบไม่ลดเลย โอ้โหเฟลฟิกก็เก็บโดนเก็บไปเหมือนกัน skeleton ก็ยังอยู่ ถามว่า skeleton อยู่ไหน ถ้าใครไม่ได้ดูช็อตนั้นมึงจะไม่รู้ว่า skeleton อยู่ตรงนี้ <laughs> แม่งเหี้ยอยู่ใต้น้ำก็ยังซัดอยู่อยู่กับไอ้พวกหน้าตูด โอ้โห เดสโนโกเรียนไททันโอ้ยอะไรเนี่ย Spider Titan โอ้โห ไอ้ยังซอมบี้ยังไม่ถูกเก็บเว้ย เอาเลยเอาเอาแล้วครับเอา Snow Golem Snow Golem เอาเกิดต่อหน้าต่อตากูเลยทำไมมึงทำไม โอ้ my god นี่อะไรเนี่ย ใช้อยู่ ก็ได้ มา มาต่อกันเลยฮะ รอแป๊บนึง มา เฮ้ย Ender Colossus Titan เริ่มมีปรากฏชื่อแล้วโอ้โหเลือดไหลกว่าซอมบี้ไททันอีกไอ้ชิบหายอ้าวเฮ้ยแล้วทำไม Snow Golem แม่ง อย่าบอกนะว่าไอ้แมงมุมมัน ไอ้แมงมุมมันไม่อยู่แล้วจ้ามันไปแล้วจ้า มันไปแล้วจ้ามันไปแล้วจ้าไอ้แมงมุมเอ้ยกระจอก โอ้ตัวนั้นก็ฟัดกันอยู่เนี่ย ส่วนไอ้แมงมุมเหรอ นี่คือการตายของแต่ละตัวฮะโอเคการตายเอ๊ะ เอาเฮ้ยทำไม่ได้นะพวก โอเคมาดูข้างหลังกันไอ้ skeleton มันก็ยังไม่ไปไหนเลยเนาะ มึงติดกับน้ำมากนะ โอ้โหดู Ender Colossus ถูกเก็บไปแล้วจ้า ต่อ ยังเหลือ Creeper Titan อยู่ตัวหนึ่ง ไอ้ Creeper Titan มันไปถึงไหนเนี่ย มาดูกันต่อเลย ขว้างดาบไปดูอีให้โดนอย่าบอกกันไป Snow Golem Titan มัน อ๋อมันยังไม่โดนเก็บมันยังไม่โดนเก็บ มันเลือดเยอะสุดเลย Snow Golem Titan เอ้ยซอมบี้ไททันกูเริ่มเสียท่าแล้ว ไม่ไม่ไม่ ช่วงนี้ผมจะไม่ทำ intro นะไม่ใช่เพราะอะไรหรอกกูขี้เกียจ และช่องนี้ก็จะไม่มี intro ต่อไป อืม โอเค มีอยู่เกาะนี้ โอ้ my god มันไม่ได้ตายนี่เอง Ender Colossus มันยังไม่ตายเดี๋ยวนะ What the fuck is shit man อะไรเนี่ย ฟิลฟิตก็ยังไม่อยู่ตายด้วยยังอยู่ที่เกาะนี้ ไอ้ตัวอยู่ในหลังตารางนี้วะ ตอนแรกก็จะ ชื่อนะ นี่ไงก็ชื่อฟิลฟิตอะ ไอ้ฟิลฟิตมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้ข้างบนนั้นก็ไม่มีตรง นี้ก็ไม่มีฟิลฟิตไททัน ฟิลฟิตฟิลอะไร อืมฟิลฟิตไททันก็ หายไปไหนของมันแล้วเนี่ยหายหัวไปไหนแล้วฟิลฟิต อยู่ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ อยู่แถวนี้เออ มันต้องอยู่ตรงไหนสักที่นึงนี่แหละ โอเคกดกระจิตกระจายในการตามหาฟิลฟิต กับวิธีการต่อสู้ ต่อดีกว่า เดี๋ยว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 ไอ้สองตัวนี้มันยังไม่เสร็จอีกเหรอ Ender Colossus ก็มาแล้วแต่มันอยู่กับ skeleton หรือเปล่า